สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Eng in You English Inspires You Just put your heart into learning English คราวที่แล้วครูนุชได้อธิบายเรื่องของการใช้ adverb of quantity หรือ adverb degree to เพื่อบอกระดับความมากน้อย วันนี้เราจะมาเรียน adverb of quantity enough นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มดูกันเลยค่ะ adverb of quantity หรือ adverb of degree enough นะคะ คือคำกริยาวิเศษที่บอกระดับความมากน้อยนะคะ โดยเขาจะทำหน้าที่ขยายคำคุณศัพท์ หรือขยายคำกริยาวิเศษ และเรายังสามารถใช้ enough กับคำนามที่นับได้และคำนามที่นับไม่ได้ด้วยนะคะ ค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ ครูขออนุญาตปิดหน้ากล้องนะคะ เราจะวางนะคะ enough หลังคำคุณศัพท์นะคะตามนี้เลยค่ะ adjective แล้วตามด้วย enough นะคะ เขาจะให้ความหมายว่าพอหรือพอเพียง มาดูตัวอย่างประโยคกันเลยค่ะ เช่น พวกเราคุยกันเรื่องกล่องนะคะที่จะนำมาใส่หนังสือ ครูพูดขึ้นว่า กล่องใบนี้ใหญ่พอสำหรับหนังสือนั้นทั้งหมด นะคะ เราจะแต่งประโยคนี้อย่างไร อันดับแรกให้เราตีความประโยคนี้ก่อนว่าจะใช้ tense อะไร จะเป็น present simple tense หรือว่าเป็น past simple tense นะคะ 2. ให้เราชั้งประโยคออกเป็นกลุ่มคำก่อน เพื่อจะได้ง่ายตอนแต่งประโยคนะคะ กล่องใบนี้ ครูก็ทำการชั้งเลยนะคะ กล่องใบนี้ใหญ่พอ สำหรับ หนังสือนั้นทั้งหมด นะคะตามกฎนะเราจะวาง enough นะคะหลังคำคุณศัพท์นะเพื่อบอกระดับความมากน้อยนะคะ อย่างที่ครูเคยบอกนะคะว่า adjective น่ะจะบอกให้เรารู้ลักษณะหรือคุณสมบัติของคำนาม หรือคำสรรพนามนั้นทำให้เราได้ความชัดเจนขึ้นนะคะ เห็น adjective เมื่อไหร่เขาจะต้องตามหลัง be verb เพราะฉะนั้นประโยคนี้จะต้องมี be verb นะคะในการสร้างประโยคอย่างแน่นอน เมื่อเราดูจากประโยคนี้แล้วนะคะ กล่องใบนี้ใหญ่พอสำหรับหนังสือนั้นทั้งหมดนะคะ ต้องเป็น ประโยค present simple tense นะคะที่ให้ fact ข้อมูลความจริงในขณะที่เราพูดนะคะ เรามีประธานคือคำว่ากล่องใบนี้นะคะ ในภาษาอังกฤษทุกคนก็น่าจะรู้เนอะในภาษาอังกฤษก็คือ This box นะคะ this box นะคะเป็นประธานที่เป็นคำนามเอกพจน์นะคะกระจายรูปตาม present simple tense นะคะ be verb ก็คือ is นะคะเราก็จะได้เป็น this box is นะคะกล่องใบนี้ ใหญ่นะคะคำว่าใหญ่ ในภาษาอังกฤษที่เป็นคำคุณศัพท์ก็คือคำว่า big นะคะเราก็วาง big นะคะหลัง be verb big นะคะ คำถัดไปพอนะคะหรือเพียงพอนะก็คือคำว่า enough นะคะเราตามกฎเลยจะวาง enough หลัง adjective นะคะเราก็นำมาวางเลยเราก็จะได้เป็น this box is big enough นะคะ enough นะเป็น adverb มาขยาย adjective คือคำว่า big นะคะเราก็จะได้เป็น this box is big enough ส่วนกลุ่มคำที่เหลือสำหรับหนังสือนั้นทั้งหมดนะคะสำหรับก็คือคำว่า for for นะคะหนังสือนั้นทั้งหมดก็คือคำว่า ทั้งหมดก็คือ all นะคะ all those ตรงนี้ครูใช้ those เข้ามาเพื่อพูดถึงสิ่งที่เป็นพหูพจน์นะที่อยู่ไกลตัวผู้พูดนะคะ all those books เราก็จะได้ประโยคที่เสร็จสมบูรณ์ก็คือ this box is big enough for all those books นะคะ ตรงนี้ก็คือการใช้ adjective นะคะแล้วตามด้วย enough นะคะ big enough ตามหลัง be verb ทีนี้ลองอีกสักตัวอย่างนะคะ สักตัวอย่างหนึ่งน้ำอุ่นเพียงพอสำหรับคุณหรือไม่ประโยคนี้เป็นประโยคคำถามแบบให้ตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ เรามาดูซิว่าจะแต่งประโยคนี้อย่างไรอันดับแรกให้เราตีความประโยคนี้ก่อนว่าจะถามแบบตอบใช่หรือไม่ใช่เนี่ยเราจะใช้ tense อะไรเป็น present simple tense หรือว่าเป็น past simple tense นะคะ 2. ให้เราชั้งประโยคออกเป็นกลุ่มคำก่อนเพื่อที่จะได้ง่ายตอนแต่งประโยคนะคะน้ำ นะคะอุ่นอุ่นตรงนี้ทุกคนก็น่าจะรู้เนอะใน คำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เป็นคุณศัพท์นะคือคำว่าอะไรนะคะเพียงพอ นะคะสำหรับ ช้างนะคะคุณหรือไม่นะคะตรงนี้นะคะเราก็ดูนะคะแน่นอนตามกฎ เราจะวาง enough หลัง adjective ใช่ไหมหลัง adjective เพื่อมาอธิบายบอกระดับความมากน้อยนะคะเห็น adjective เมื่อไหร่ ตามหลัง be verb แน่นอนนะคะเพราะฉะนั้น ประโยคนี้นะคะก็จะต้องมี be verb ในการสร้างประโยคคำถามนะคะแบบใช่หรือไม่ใช่ตอบใช่หรือไม่ใช่นะคะแล้วก็ ประโยคนี้จะต้องเป็น present simple tense นะคะที่ให้ fact ข้อมูลความจริงนะคะเป็นการถามน้ำภาษาอังกฤษก็คือนะคะน้ำก็คือประธานนะคะก็คือ water นะคะเป็นประธานที่เป็นคำนามนับไม่ได้ด้วยนะคะคำนามที่นับไม่ได้นะคะก็เช่น milk นะคะ water นะคะ homework furniture นะ ink หมึกเนี่ยอย่างเงี้ยคือคำนามที่มันนับไม่ได้นะคะทีนี้ water นะคะก็เป็นคำนามเอกพจน์ที่นับไม่ได้นะคะตรงทีนี้เราก็จะดูนะคะว่าเราจะใช้เป็น tense present simple tense นะคะก็ต้องใช้ be verb เข้ามานะเราก็กระจายรูป be verb ตามpresent simple tense ก็คือช่องที่ 1 ก็คือ is นะคะ is ตรงนี้ครูขอใส่article the ด้วยนะคะ the นะเป็นการชี้เฉพาะเข้าไปเนอะว่าเรารู้กันอยู่แล้วว่าเราคุยกันเรื่องน้ำไหนอะนะคะชี้นิดหนึ่งก็จะเป็น the water is นะคะคำถัดไปคือคำว่าอุ่นนะคะในภาษาอังกฤษคำคุณศัพท์นะคะก็คือคำว่า warm warm นะคะเพียงพอหรือพอก็คือ enough มาขยาย adjective warm นะบอกระดับน้ำเนี่ยอุ่นพอเพียงพอสำหรับคุณหรือไม่นะสำหรับก็คือ for you นะคะได้ประโยคนี้ละทีนี้เมื่อเราดูจากประโยคที่เป็นภาษาไทยน้ำอุ่นเพียงพอสำหรับคุณหรือไม่นะเขาเป็นประโยคคำถามแบบ yes no question นะคะเพราะฉะนั้นตำแหน่งการวาง be verb ในประโยคคำถามเนี่ยเราจะต้องเอา be verb เนี่ยมาวางหน้าประธานนะคะวางหน้าประธานนะคะก็ตัดนะเอา be verb มาวางหน้าประธานก็จะได้เป็น is นะคะ is water เป็นคำนามนับไม่ได้นะเราก็ต้องใช้ is เป็นรูปเป็นกริยารูปเอกพจน์นะคะก็จะเป็น is the water warm enough for you น้ำอุ่นพอสำหรับคุณหรือไม่เราได้ประโยคแล้วนะคะอันนี้ก็ครูก็ทำให้ดูนะคะว่าตำแหน่งการวาง enough นะจะต้องตามหลัง adjective นะคะbig enough นะคะเนี่ย is the water warm enough นะตามนี้เลยทีนี้ถ้าเวลาเราทำเป็นประโยคปฏิเสธเนี่ยนะคะเราก็จะต้องวาง not ไว้หลัง be verb นะเติม not เข้าไปอย่างเช่นประโยคปฏิเสธนะคะ This box isn't big enough for all those books กล่องนี้ไม่ใหญ่พอนะสำหรับหนังสือนั้นทั้งหมด นะคะThe water isn't warm enough for you. น้ำไม่อุ่นพอสำหรับคุณนะคะเวลาเราทำเป็นประโยคคำถาม แล้วก็เอา be verb มาวางด้านหน้าประธานนะคะก็จะเป็น Is this box big enough for all those books? กล่องนี้ใหญ่พอสำหรับหนังสือนั้นทั้งหมดหรือไม่ถ้าใหญ่พอก็ Yes, it is. ถ้าไม่ก็ No, it isn't นะคะ Is the water warm enough for you? น้ำอุ่นพอสำหรับคุณไหม Yes, it is นะคะ No, it isn't. อ่ะเราเห็นการใช้ enough นะคะตามด้วย adjective แล้วอ่ะ enough ตามด้วย adjective ทีนี้เราจะมาดู enough ตามหลัง adverb บ้างนะ adverb ก็คือคำกริยาวิเศษนะคะ แล้วก็ตามด้วย enough enough ก็คือคำกริยาวิเศษนั่นเองนะคะอ่ะเราจะวาง enough หลังคำกริยาวิเศษนะคะเขาก็จะให้ความหมายว่าพอหรือพอเพียงนะคะอ่ะเรามาดูตัวอย่างประโยคกันอ่ะนะสมมุติว่าเราคุยกันเรื่องการแสดงละครของปีเตอร์ใช่ไหมคะ หลังจากที่เขาแสดงละครจบไปแล้วอ่ะครูก็พูดขึ้นว่าปีเตอร์อ่ะแสดงได้ดีพอสมควรนะคะเราจะแต่งประโยคนี้อย่างไร อันดับแรกให้เราตีความประโยคนี้ก่อนว่าจะใช้ tense อะไรนะ present simple tense หรือ past simple tense หรือ present perfect tense นะคะ เราก็ดู 2 ให้เรา chunk ประโยคออกเป็นกลุ่มคำก่อนเพื่อที่จะได้ง่ายตอนแต่งประโยคอ่ะครูก็ chunk เลย Peter แสดงนะแสดงได้ดี พอสมควรนะตามกฎเราจะวาง enough หลัง adverb นะคำกริยาวิเศษเนี่ยบอกระดับความมากน้อยนะ อย่างที่เราเคยเรียนกันมานะ adverb ก็คือคำกริยาวิเศษที่ทำหน้าที่อาจจะขยายคำกริยานะมันจะอยู่ด้านหน้านะหรือขยายคำคุณศัพท์ หรือขยายตัวมันเองก็ได้ ในที่นี้จะขยายตัวมันเองนะคือ adverb กับ adverb นะคะอ่ะเมื่อเราตีความจากประโยคนี้แล้วอ่ะปีเตอร์แสดงได้ดีพอสมควรเนี่ยนะคะก็เราดูละครที่เขาแสดงจบแล้วอะเนอะเราถึงวิจารณ์เขาได้นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเป็นเหตุการณ์หรือการกระทำที่ได้เกิดขึ้นแล้วในอดีตและจบลงไปแล้วในอดีตเราก็ต้องใช้ tense อะไร past simple tense นะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องแต่งประโยคนี้เป็น past simple tense นะคะอ่ะประธานของประโยคนะคะนี้เรารู้แล้วล่ะว่าต้องเป็นปีเตอร์เป็นชื่อเฉพาะชื่อคนนะคะอ่ะก็ Peter ตั้งเลยประธานนะคะแสดงคำว่าแสดงนะคะในภาษาอังกฤษคืออะไร แสดงละครนะก็คือ perform นะคะ perform เราจะต้องทำ perform เนี่ยให้เป็นกริยาช่องที่ 2 ให้อยู่ในรูปของ past simple tense นะคะก็เติม ed ให้ได้เลยนะไม่ได้เข้ากฎก็เติมเลย ed นะคะก็จะเป็น performed นะคะได้ดีนะได้ดีก็คืออะไรคะภาษาอังกฤษดี อย่าตอบว่า good นะ good นี่คือเป็นคำคุณศัพท์นะคำคุณศัพท์นะทำคุณศัพท์ทำหน้าที่ขยายคำนามตามหลัง be verb อันนี้เขาเห็น perform เนี่ยแสดงเป็นกริยานะเป็น action verb นะเพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องเป็นอะไรดีก็คือคำว่า well well ตัวนี้คือ adverb นะเพราะ well ไปขยาย perform นะปีเตอร์แสดงแสดงเป็นยังไงแสดงได้ดีนะทีนี้บอกมีพอสมควรนะก็ใช้คำว่า enough ตามหลัง adverb ได้เลยเห็นไหมก็จะได้เป็น Peter perform well enough จุด full stop เห็นไหมคะตรง adverb เนี่ยอย่าง adverb เนี่ยนะจะทำหน้าที่ขยายคำกริยาฮะที่แสดงอาการการกระทำการเคลื่อนไหวอะอย่างเช่นอะไรถ้าไม่ใช่ perform ก็เช่น run walk jump speak write นะเหมือนที่ครูเคยอธิบายเนอะบางคนอาจสงสัยนะว่าเฮ้ยจะสังเกตยังไงอะว่าคำไหนคือ adjective หรือคำไหนคือ adverb อ่ะครูมีตัวอย่างให้นะนี่ action verb นะคะ do run walk jump speak อ่ะเนี่ยยกตัวอย่าง Jack is good enough for you นะคะ Jack is a nice enough young man ดูอย่างเงี้ยก็รู้เลยว่าต้องเป็น adjective เพราะอะไร เพราะเขาตามหลัง be verb เนี่ยกริยาหลัก เห็นชัดเลยนะคะอย่างนี้ good ตัวนี้ก็คือ adjective adjective ตามด้วย adverb เห็นไหมคะนี่ adverb มาขยาย good บอกระดับแจ็คเนี่ยดีพอสำหรับคุณนะ Jack is a nice enough young man อันนี้เป็น noun phrase นะคะครูก็กระจายให้เลย article a a หรือ an นะมีอันนี้คือ a หรือ an เนี่ยนะคะตามด้วย adjective นะ adjective ก็คือ nice นะคะแล้วก็ adverb ก็คือ enough นะคะแล้วก็ adjective อีกตัวหนึ่งเนอะ young man ตัวนี้ครูยั่วไปเป็นคำนามเนี่ยเห็นไหมคะหน้าที่ของ be verb เนี่ยเวลาที่เขากระจายรูปมานะเขาโครงสร้างเขาเป็นแบบนี้นะคะของ be verb นะคะsubject นะคะตามด้วย is am are นี้ทุกคนก็ต้องดูรู้เนอะว่าประธานถ้าประธานใช้กับ is ตัวไหน am ตัวไหน are ตัวไหนตามด้วย adjective นะตามด้วยคำนามเหมือนอย่างเนี้ย a nice enough young man เนี่ยตามด้วยคำนาม นะคะหรืออาจจะตามด้วย pronoun สมมติเขาถามว่าใครทำแก้วแตกครูก็บอกว่า it's me it's me เนี่ย pronoun it's me นะคะเนี่ยนี่คือ การกระจายรูปของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะของการใช้ be verb นะตรงนี้ นะ ง่ายมากเลยนะจะดูได้ไงว่าเป็น adjective ก็ดูสิว่ามันตามหลัง be หรือเปล่าเนี่ย adjective นะเนี่ยเห็นไหม be verb นะคะ ที่ต่อมานะคะ he eats well enough he lives well enough เขากินดีพอเขาอยู่ดีพอเนี่ยนะคะ ก็ well ตัวนี้ก็คือเป็น adverb นะขยาย คำกริยาเห็นไหมขยาย eat นะคะตัวนี้ก็คือ adverb นี่ก็คือ adverb เหมือนกัน enough มาขยายอีกทีหนึ่งนะคะ he live นะ well ขยาย live นะคะนี่ครูก็กระจายให้นะคะ verb ตามด้วย adverb ตามด้วย adverb นะคะ ก็วิธีการสังเกตง่ายๆ ถ้ามันเป็น action verb อะ ตรงเนี้ยนะคะ eat speak อย่างเงี้ย ตรงเนี้ยแสดงว่าต้องเป็น adverb มาขยาย คำกริยา เห็นไหมคะ Tom isn't speaking loudly enough I can't hear him นะ ตรงนี้เดี๋ยวครูกระจายให้นะ นี่ก็จะเป็น verb นะ speaking ก็คือ main verb นะคะตาม adverb ตามด้วย adverb นะเนี่ยก็ดูตำแหน่งการวางนะวิธี การดูนะคะก็คือดูตำแหน่งการวางของเขา สรุปเนอะสรุปอีกนิดหนึ่งนะคะก็คือ วิธีการดูให้เราดูที่คำกริยาหลักนะถ้าคำกริยาหลักเป็น be verb อย่างนี้นะคะแสดงว่าคำที่ตามหลังมาเนี่ยเป็นคำคุณศัพท์อย่างนี้เนาะนี่คือคำคุณศัพท์นะหรือถ้าเป็น be verb แบบนี้ก็ตามหลังคำนามตามโครงสร้างนี้เลยนะคะนี่ นะคะ อันนั้นแล้วก็มา he eat well enough he live well enough นะคะ Tom isn't speaking loudly enough ตัวนี้ก็ไปขยายคำกริยาหลักที่แสดงอาการการเคลื่อนไหวพวก dynamic verb action verb เนี่ยนะคะ วิธีการสังเกตง่ายมากเลยนะคะ เราก็จะรู้แล้วว่าตรงนี้คือทำเป็น adverb ขยายกริยาหลักนะคะ เราเห็นการใช้ enough ตามด้วย adverb ไปแล้ว นะคะเรามาดู enough ที่ใช้กับคำนามนับได้และคำนามที่นับไม่ได้นะคะเพื่อ บอกปริมาณของสิ่งของเหล่านั้นนะคะการวางตำแหน่งนะคะเราจะวาง enough ไว้หน้าคำนามนับได้ดูอันนี้ก่อนนะคะ enough ตามด้วยคำนามนับได้คือนับได้เป็นรายสิ่งทำเป็นรูปพหูพจน์ได้ในการเติม s ยกตัวอย่าง She has enough cookies to share with everyone. เธอมีคุกกี้มากพอที่จะแบ่งปันกับทุกคนทำเป็นประโยคปฏิเสธ อันนี้เป็น present sim นะ ถ้าเป็น present simple อะไรที่มันลงท้ายด้วย simple present simple past simple ก็ใช้ verb to do เข้ามาช่วย แล้วก็กระจายรูปตาม tense นะคะอันนี้เป็น present ก็ใช้ do เข้ามาช่วย กระจายลงท้ายด้วย o นะกฎการเติม s es ก็เอา es มาใส่ก็เป็น she does เติม not นะก็เป็น she doesn't have ช่องนี้กลับไปเป็นช่อง infinitive ก็จะได้เป็น she doesn't have enough cookies to share with everyone เห็นไหมง่ายไหมทำเป็นประโยค yes no question นะก็เอา verb to do เข้ามาช่วยกระจายตามรูป tense ก็ได้เป็น Does she have enough cookies to share with everyone? เธอมีคุกกี้พอสำหรับที่จะแบ่งปันให้คนอื่นไหม ให้กับทุกคนไหม ถ้ามีก็ yes, she does ถ้าไม่มีก็ no, she doesn't โอเค เห็นแล้วเนาะ enough ตามด้วยคำนามนับได้ นี่มา enough ตามด้วยคำนามนับไม่ได้ คำนามนับไม่ได้คือคำนามที่นับไม่ได้เป็นรายสิ่งทำเป็นรูปพหูพจน์ โดยการเติมs ไม่ได้นะคะเช่นอะไร เช่นคำว่า money เนี่ย money นะ food milk ink และอะไร sugar เนี่ย furniture นี่คือนับไม่ได้นะคะยกตัวอย่างประโยคบอกเล่า He drinks enough water ตรงนี้ครูใช้เป็น tense present นะเราก็ต้องกระจายรูปตามประธานนะคะ he she it นะคะก็เติม s ตามนี้เลยนะก็เป็น he drinks enough water นะถ้าทำเป็นประโยคปฏิเสธนะคะ เราก็เอา verb to do เข้ามาช่วยนะคะ แล้วก็กระจายรูปตามประธาน ก็จะได้เป็น he doesn't drink enough water ก็กลับไปเป็นช่องinfinitive นะคะyes no question นะคะ เวลาเราทำเป็นประโยคตอบแบบใช่หรือไม่ใช่นะคะเราก็เอา verb to do เข้ามานะคะก็มาวางไว้หน้าประธานก็จะเป็น Does he drink enough water? นะเขาดื่มน้ำพอไหมถ้าพอก็ yes, he does ถ้าไม่พอก็ no, he doesn't นะคะตรงนี้เราก็เห็นวิธีการใช้นะคะ enough แล้วตามด้วยคำนามนับไม่ได้นะคะ เรามาดูการใช้ There is enough นะคะแล้วตามด้วยคำนามนับไม่ได้นะคะเช่นประโยคบอกเล่านะคะ There is enough food for everyone นะมีอาหารพอสำหรับทุกคน นะคะถ้าเป็นประโยคปฏิเสธแล้วก็เอา not มาเติมหลัง be verb ก็จะได้เป็น there isn't enough food for everyone ไม่มีอาหารพอสำหรับทุกคนนะถ้าเป็นประโยค yes no question แล้วก็เอา is เข้ามาช่วยนะคะในประโยคคำถามก็เอามาวางไว้หน้า ประธานก็จะเป็น is there enough food for everyone มีอาหารพอสำหรับทุกคนไหมถ้ามีพอก็ yes there is ถ้าไม่มีก็ no there isn't นะคะอันนี้ก็คือการใช้ there is enough แล้วตามด้วยคำนามนับไม่ได้ ตรงนี้ครูก็ ใช้ลูกศรเอาไว้ให้ดูเนอะคือถ้าเป็น there is ก็ตามด้วยคำนามนับไม่ได้นะคะ ต่อมา there are enough แล้วตามด้วยคำนามนับไม่ได้ นะคะถ้าทำเป็นประโยคบอกเล่าก็จะเป็นอะไร there are enough chairs for everyone นะวิธีการสังเกตคำนามนับได้ก็คือเติม s มีเก้าอี้พอสำหรับทุกคน นะถ้าทำเป็นประโยคปฏิเสธก็ง่ายมากเลย เอา not มาเติมหลัง be verb นะคะก็จะได้เป็น there aren't enough chairs for everyone ไม่มีเก้าอี้พอสำหรับทุกคนนะคะถ้าทำเป็นประโยคคำถามแบบใช่หรือไม่ใช่ แล้วก็เอา be verb มาวางด้านหน้านะคะก็จะได้เป็น are there enough chair for everyone มีเก้าอี้พอสำหรับทุกคนไหม ถ้ามีพอก็ yes there are ถ้าไม่มีก็ no there aren't นะคะ อันนี้ก็คือวิธีการใช้นะคะ there is enough กับ there are enough นะคะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องของการใช้ quantifier enough นะคะ ทีนี้เรามาดูทวนอีกนิดหนึ่งเนอะค่ะ enough นะคะ การวางตำแหน่ง นะคะจะวางหลัง adjective ก็คือ1นะคะ enough แล้วตามด้วย adjective แล้วตามด้วย enough นะคะ2นะคะ enough วางหลัง adverb นะคะก็คือ adverb แล้วตามด้วย enough นะคะ3นะใช้ enough กับคำนามที่นับได้ นะคะ4 ใช้ enough ตามด้วยคำนามนับไม่ได้นะคะแล้วก็ 5 there is enough ตามด้วยคำนามนับไม่ได้นะคะแล้วก็ 6 there are enough แล้วตามด้วยคำนามนับได้นะคะทุกคนก็จำตำแหน่งการวางคำกริยาวิเศษบอกระดับความมากน้อยนะคะก็คือ enough เนี่ยนะคะ adjective ตาม enough เดี๋ยวครูไฮไลท์ไว้ให้นะคะ จะได้เห็นชัดเจน adverb ตามด้วย enough แล้วก็ enough ตามด้วยคำนามนับได้นะคะแล้วก็ enough ตามด้วยคำนามนับไม่ได้นะคะแล้วก็ there is enough ตามด้วยคำนามที่นับไม่ได้ค่ะแล้วก็ there are ตามด้วยคำนามนับได้ค่ะทั้งหมดนี้ก็คือการใช้ quantifier enough นะคะครูก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจแล้วก็นำไปปรับใช้ได้นะคะครั้งหน้านะคะครูจะอธิบายเรื่องของการใช้ ing นะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชมคลิปเรื่องของการใช้ quantifier enough นะคะก็เจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณมากๆค่ะบ๊ายบาย